สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับเราบีโอเลชั่นนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับวันที่ 30 สิงหาคมนี้ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังออกมาคอนเฟิร์มว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดีลยืมตัวมาร์ติน ดูบราฟก้านายด่านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้เป็นที่เรียบร้อยโดยนักเตะจะเข้ามาตรวจร่างกายในวันอังคารนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงยืมตัวมาร์ติน ดูบราฟก้าผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาใช้งานเวลา1ฤดูกาลเรียบร้อยตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่เมื่อวันจันทร์ที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมาฟาบริซิโอ โรมาโน่อัปเดตข่าวผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว Here we go โดยมีใจความสำคัญว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะเซ็นสัญญากับมาร์ติน ดูบราฟก้าในรูปแบบยืมตัว1ฤดูกาลพ่วงออปชั่นไม่บังคับซื้อขาดที่ราคา 5 ล้านปอนด์ประมาณ 215 ล้านบาทซึ่งดีลนี้มีการตกลงทั้งสองฝ่ายและผู้เล่นเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้บรรลุข้อตกลงสัญญายืมตัวมาร์ติน ดูบราฟก้านายด่านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาเป็นนายด่านมือสองให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ